สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการตระเวนโรงพักนะครับพบกันทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเช่นเคยนะครับตระเวนโรงพักสัปดาห์นี้เรายังคงติดตามการทำงานของตำรวจในการปราบปรามยาเสพติดนะครับและในช่วงแรกนี้เราจะไปติดตามนโยบายการทำงานปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีครับ นโยบายการปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคสี่นะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีบอกกับเราว่าเป็นไปตามนโยบายที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้นะครับโดยตำรวจที่นี่จะเน้นดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นในชุมชนโดยการปิดล้อมตรวจค้นจะมีการพัฒนารูปแบบนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วย โดยการใช้กล้อง ซี ซี ที วี ขนาดเล็กติดตั้งไปกับสายสืบเพื่อบันทึกภาพและนำมาวิเคราะห์ก่อนขออนุมัติศาลออกหมายจับจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการปิดล้อมตรวจค้นหาผู้ที่ถูกระบุอยู่ตามหมายจับครับ
นี่แนวทางที่เราดำเนินการของเราอยู่ในตอนนี้เนี่ย ก็คือในเรื่องของการ ปิดล้อมตรวจค้น ในชุมชนที่มีการแพร่ระบาดสูง การปิดล้อมตรวจค้นเนี่ยเราก็มีการพัฒนากันมาหลายระบบนะ คือในหลักการแล้วเนี่ยถ้าเราไปปิดล้อมตรวจค้นโดยที่เราไม่ได้พัฒนานำเทคโนโลยีเข้ามา ประกอบหรือเข้ามาเป็นพยานหลักฐานเนี่ย มันค่อนข้างจะได้ผลน้อยเนื่องจากว่าถ้าเรา ปิดล้อมแล้วเนี่ยตรวจค้นเป้าหมายตามที่เรา ทำการสืบทราบหรือว่าได้รับ การสนับสนุนจากชุมชนหมู่บ้านนะหรือฝ่ายปกครองมาแล้วเนี่ยหรือท้องถิ่นเนี่ย เมื่อไปปิดล้อมตรวจค้นแล้วเนี่ยไม่เจอของกลาง มันก็ไม่สามารถดำเนินการอะไรเขาได้ แต่ถ้าเราใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับโดยการ ใช้ กล้อง ซี ซี ที วี ซี ซี ที วี ขนาดเล็กเนี่ยนะครับ มีการ เข้าไปดำเนินการนะครับเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องยาเสพติด เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะ เพื่อ นำไป วิเคราะห์ว่าเกี่ยวข้องจริงแค่ไหนอย่างไรนะ เมื่อได้ความงั้นปุ๊บเนี่ยเราก็นำเข้าสู่กระบวนการสอบสวน แล้วก็นำพยานหลักฐานตรงนี้ทั้งเทคโนโลยีและประกอบกับ พยานแวดล้อมเนี่ยนะขอหมาย จับต่อศาลอีกครั้งหนึ่ง เสร็จปุ๊บเราถึงต้องมา บูรณาการในเรื่องของการปิดล้อมตรวจค้นในชุมชนที่มีการแพร่ระบาดที่เรามีเป้าหมายและมีพยานหลักฐานที่พูดถึงนะฮะ คือแล้วก็ใช้คนปิดล้อมทีอย่างน้อยก็ประมาณสองร้อยคนนะ
และเมื่อขอหมายศาลเข้าทำการตรวจค้นแล้วถึงแม้ว่าเข้าไปแล้วในขณะนั้นจะไม่พบการกระทำความผิดนะครับแต่เมื่อตำรวจมีหมายจับทำให้ตำรวจนั้นสามารถจับผู้ต้องหาได้ตามหมายจับนะครับแม้ว่าจะไม่พบหลักฐานจากนั้นก็จะมีการขยายผลการจับกุมขบวนการค้ายาบ้าต่อไป
เมื่อเข้าไปแล้วถึงแม้ว่าในวันนั้นเนี่ยเราไม่พบของกลาง หรือไม่พบเงินล่อซื้อ แต่ว่าขั้นตอนที่เราดำเนินการไว้ที่ได้กล่าวมาเมื่อกี้นั้นมันมีพยานหลักฐานเป็นที่ยอมรับและเป็นสากลของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งศาลเองเห็นว่าถูกต้องตามกระบวนการยุติธรรมจึงออกหมายจับให้เรา เราก็สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาคนนั้น มาดำเนินคดีในข้อหา จำหน่ายยาเสพติด แม้เขาจะปฏิเสธแต่เมื่อเขาเห็นพยานหลักฐานที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ย ซึ่งเขาจะจำนวนต่อหลักฐานว่าเขาไม่มีทางปฏิเสธได้เลย ก็เป็นเหตุที่เราจะขยายผลว่าเขาเกี่ยวข้องใครเอามาได้อย่างไร เมื่อเราขยายผล ได้ เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปขอหมายศาลอีกครั้งหนึ่งเพราะจะเป็นการล่าช้าไม่ทันเหตุการณ์ เราก็ใช้บัตรปปสที่ทางเลขาธิการปปสเนี่ย ได้คัดตัวตำรวจบุคคลที่เกี่ยวข้องเอ่อที่เป็นผู้ ดำเนินการเรื่องยาเสพติดที่ออกบัตรปปสให้ปีต่อปีเนี่ย ก็เข้าทำการตรวจค้นเป้าหมายต่อเนื่องทันทีโดยไม่ต้องขอหมายศาลอีก เพราะเป็นเหตุเร่งด่วนและจำเป็น ก็สามารถที่จะขยายผลจับไปได้ มีวิธีการปิดล้อมคนแบบนี้เนี่ยนอกจากจะ มีพยานหลักฐานชัดเจนแน่นอนแล้วและสามารถ จับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางทั้งยาเสพติดทั้ง ทรัพย์สินที่เราต้อง ดำเนินการยึดตามพรบมาตรการ นะครับ ถึงจะมีประสิทธิภาพเพราะว่าจะได้จับตัดวงจรผู้เกี่ยวข้องยาเสพติด แล้วก็ยึดทรัพย์สินเพื่อเป็นการทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนในการค้ายาเสพติดต่อไปได้
และนั่นก็คือนโยบายการปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะครับช่วงหน้าเราจะมาติดตามปฏิบัติการของตำรวจในการล่อซื้อยาเสพติดจำนวน สองพัน เม็ดพักสักครู่ครับ